อันนี้เป็น บี เอ Milk Foam นะคะ เป็นสูตรใหม่ของโพลานะคะ ทำให้เกิดเนื้อสัมผัสที่สดชื่นและแถมยังบางสบายผิวนะคะ ช่วยยกกระชับกรอบหน้าให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ และยังช่วยแก้ปัญหาความหย่อนคล้อยด้วยนะคะ สูตรนี้พัฒนาขึ้นมาช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของไขมัน และก็ขจัดปัจจัยที่กีดขวางการกระชับและก็ยืดหยุ่นนะคะ ช่วยแก้ปัญหาความหย่อนคล้อยด้วยค่ะ จุดเด่นก็คือมิลค์ของเรานะคะ เป็นแบบโฟมฟอร์มที่นุ่มลื่นนะคะ สดชื่น สบายผิวนะคะ สอง ให้ผิวของเรายกกระชับนะคะ เรียบเนียนอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ลดปัญหาสามนะคะ ลดปัญหาความหย่อนคล้อยของผิวให้ผิวเราอ่อนนุ่มนะคะ กระจ่างใสแล้วก็กระชับยืดหยุ่นภายในนะคะ สี่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความกระชับของใบหน้าและก็กรอบหน้าให้ดูอ่อนวัยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปริมาณนะคะ แปดสิบ กรัมนะคะ ราคา สี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ วิธีใช้ก็คือ สอง เวลาค่ะ เช้ากับกลางคืนนะคะ หลังใช้โลชั่นนะคะ บีบฟงฟอร์มเป็นวงกลมนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า เซนค่ะ ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ขวดนี้นะคะ หกสิบ วันค่ะ หน้าทาทันทีนะคะ ก็คือการยกกระชับนะคะ ทำให้ผิวของเรานะคะ เรียบเนียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ ให้ดูรูปนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สอบถามเราได้ค่ะ POLA หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์หกสองสามเก้าสามสามสองแปดเก้า ศูนย์หกสามสองสองหนึ่งเก้าเจ็ดแปดสอง นะคะ หรือ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์ดังกล่าวนี้นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ